ขณะนี้พวกเรากำลังสัมผัสกับสนามพลังงานควอนตัมที่เกิดขึ้นจากอนุภาพของการมีสติอยู่กับลมหายใจที่เราเรียกภาษาของฟิสิกส์ว่าการวับเอ็กซ์เ e รียนหรือว์ปโคดหรือโคดว์ปที่พวกเรากำลังรู้สึกกับประสบการณ์นี้ร่วมกันกับผมอย่างชัดเจนและลึกซึ้งเี่วาัรู้สึก มันสัมผัสกับหัวใจของเราสัมผัสกับพลังงานของพระเจ้าที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือหรือคำพีพระเจ้าที่ไม่ได้เป็นแค่รูปปั้นรูปบูชาอยู่ในโบสถ์หรือวิหารแต่พระเจ้าที่อยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA ออยู่ในยีนอยู่ในลมหายใจของเราที่กำลังสั่นส,สะเทือน ที่กำลังสั่นสะเทือนชีวิตของเราผ่านความรับรู้แห่งสติสัมปชัญญะความรู้สึกนี้คือความรู้สึกตื่นตัวไม่ว่าพวกเราจะทําสมาธิโปรแกรมจิตด,ด้วยการลืมตาหรือทําสมาธิด้วยการหลับตาเรากําลังเชื่อมโยงกับอนุภาพของการเด้งตัวของดวงดาวบนท้องฟ้า เรากำลังเชื่อมโยงกับรหัสจัก,กรวาลที่เป็นอินฟินิตี้ของวันนี้ของวินาทีนี้ของลมหายใจนี้ของ